Trailblazer Firearms ก่อตั้งเมื่อปี 2014 โดยกลุ่มอดีตทหารผ่านศึก พวกเขามีไอเดียว่าคงจะดีไม่น้อยถ้าจะสร้างปืนขนาดจิ๋วที่เล็กพอที่จะสามารถใส่ลงไปในกล่องลูกกวาดขนาดเล็กๆได้ ประกอบกับการค้นพบข้อมูลการสร้างปืนยังชีพจากในอินเทอร์เน็ตทำให้พวกเขาเริ่มต้นทำการวิจัยและพัฒนาปืนตามไอเดียนี้จนเกิดออกมาเป็นปืนขนาดเท่ากับบัตรเครดิตกระบอกนี้ครับ ซึ่งพวกเขาเรียกชื่อมันว่า Lifecard ชื่อ Lifecard นี่ก็มีที่มามาจากตัวปืนที่มีขนาดเล็กมากครับ คือขนาดเท่ากับบัตรเครดิต มีความหนาแค่ 0.5 นิ้วและหนักเพียง 7 ออนซ์ ซึ่งก็พอๆกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเท่านั้นเอง แกะกล่องกันก่อนเลยครับ ปืนมาในกล่องกระดาษลูกฟูกขนาดเล็กจิ๋วพอๆกับปืนนะครับ เปิดกล่องก็จะได้ปืน Lifecard ครับ สิ่งที่จะได้รับอีกก็จะมีกุญแจล็อกปืนตามกฎหมายประเทศอเมริกานะครับ ปลอกกระสุนที่ยิงจากปืนกระบอกนี้และคู่มือการใช้งานครับ Lifecard เป็นปืนแบบบรรจุกระสุนง้างนกและยิงทีละนัดครับ ตัวปืนพับได้เพื่อให้พกพาได้สะดวก ใช้กระสุนขนาด.22แม็กนั่มเพื่อให้ตัวปืนมีขนาดเล็กและบาง แต่ก็ยังคงพอที่จะใช้ป้องกันตัวได้ครับ จุดเด่นของ Lifecard อยู่ที่ความสะดวกในการพกพาครับ เมื่อพับปืนแล้วมีรูปทรงสี่เหลี่ยมเรียบๆเหมือนกับบัตรเครดิตทำให้เราสามารถพกปืนติดตัวไปไหนมาไหนได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการใส่กระเป๋ากางเกง ใส่เป้ หรือใส่กระเป๋าถือติดตัว โดยที่ไม่รู้สึกว่าการพกปืนเป็นภาระครับ ดีไซน์ของ Lifecard จะเป็น 2 ท่อนพับได้ครับ โครงปืนส่วนบนเป็นลำกล้องยาว 63 มิลลิเมตร ส่วนด้านล่างเป็นด้ามปืนซึ่งมีฝาเปิดสำหรับใส่กระสุนสำรองได้อีก 3 นัดครับ เท่ากับเราจะพากระสุนติดตัวไปได้ทั้งหมด 4 นัดครับสำหรับแต่ละชิ้นส่วนจะมีกลไกล็อกที่แน่นหนาแข็งแรงนะครับทำให้เราไม่ต้องคอยพะวงว่าปืนจะกางออกโดยไม่ตั้งใจเวลาพกหรือเปล่า ในการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เมื่อต้องการกางปืนออกก็ให้ดึงสลักล็อกทั้งสองข้างเพื่อกางด้ามออกจนสุดและด้ามจะล็อกนะครับ ส่วนกลไกการเปิดรังเพลิงก็ให้ดันสลักล็อกตัวบนเพื่อกางลำกล้องขึ้นครับ การใช้งานก็เรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ กางปืนออกให้สุด เปิดรังเพลิง บรรจุกระสุนและปิดรังเพลิง พับปืนครับ เมื่อบรรจุกระสุนในรังเพลิงแล้วก็ยังไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับ เราจะเห็นว่าปืนกระบอกนี้ไม่มีโกร่งไกครับ ซึ่งดูแล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า แต่กลไกการง้างเข็มจะเป็นระบบ safety ในตัวครับ คือจังหวะที่พับปืนได้จะมีจังหวะเดียวคือจังหวะเข็มง้างครึ่งทาง ซึ่งในตำแหน่งนี้เข็มจะถอยออกมาจากจานท้ายกระสุนเหมือน half cock นะครับทำให้แม้ว่าจะทำปืนตกปืนก็จะไม่ลั่นครับ รวมถึงการพับปืนก็จะพับเก็บได้แค่จังหวะนี้จังหวะเดียวเท่านั้น เพราะหากเข็มง้างสุดหรือชิดโครงปืนอยู่ก็จะไม่สามารถพับปืนเก็บได้ครับ เนื่องจากเวลาพับปืนไกปืนจะถูกบังคับให้อยู่ในช่องบนด้ามปืนได้ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวเท่านั้นครับ การยิงปืนก็จะต้องดึงเข็มแทงชนวนง้างออกมาให้สุดทางก่อนจึงจะสามารถยิงได้ครับ และหากง้างแล้วไม่ต้องการยิงก็สามารถลดนกได้แบบนี้นะครับ Lifecard เป็นปืนจิ๋วสำหรับพกซ่อนจึงไม่มีศูนย์หน้าหลังให้ครับ แต่จะมีสันด้านบนลำกล้องเซาะร่องเล็กๆ ยาวๆ ตลอดเป็นแนวศูนย์สำหรับช่วยให้พอเล็งได้นะครับ ซึ่งปืนสำหรับป้องกันตัวแบบนี้เราก็ไม่ใช้ศูนย์เล็งกันอยู่แล้ว ในการยิงครับ ปืนแบบนี้ถือเป็นปืนประเภทพกซ่อนไว้เป็นที่พึ่งสุดท้าย การหวังผลก็หวังแค่นัดเดียวสำหรับระยะหวังผลก็เป็นระยะใกล้ๆครับ ด้ามปืนที่เป็นเหล็กทรงสี่เหลี่ยมเมื่อยิงกับกระสุนขนาด.22แม็กนัมที่ทำความเร็วเฉลี่ยได้ประมาณ 1,000 ฟุตต่อวินาที ก็ถือว่าคุมแรง recoil ได้ไม่ยากอะไรนะครับ แต่อาจจะเจ็บมือนิดหน่อยจากทรงด้ามและความแข็งของด้ามครับ Lifecard จึงถือว่าเป็นอุปกรณ์ติดตัวชิ้นสุดท้ายที่จะเป็นตัวช่วยของเราเมื่อมีเหตุการณ์คับขันจำเป็น ซึ่งการมีปืนก็ยังดีกว่ามีแค่มีดไม้ครับ ขอขอบคุณร้านปืนโยธินผู้ส่งทดสอบ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ Trailblazer Lifecard ขนาด.22 แม็กนัมอย่างละเอียดโดยบรรดุศรีธัญรัตน์ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ 576 ตุลาคม 65 และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ